ฝ่ายหญิงก็บ่ได้ว่าสิเป็นคนหน้าตาดีเนาะ ก็หน้าตาดีก็งามอยู่ตอนที่บ่ทันได้แต่งงานกัน พอแต่งงานกันแล้วมันก็ดูทรุดโทรมลงแม่นบ่ล่ะ ผู้หญิงเรามีอิหยังที่ต้องเฮ็ดหลาย บางครั้งบ่มีเวลาฮอดหวีผม บ่มีเวลาดอกสิไปแต่งหน้า เวลาที่เรามีครอบครัวแล้ว แต่ว่าถ้าผัวน่ะสิเข้าใจบ่ในส่วนนี้เนาะ เออ ถ้าบ่เข้าใจก็คือเรื่องนี้ล่ะ เออ ผัวก็หนีไปมีผู้ใหม่ ไปหาเศษหาเลย ไปอยู่กับคนอื่นแล้ว ผู้เพิ่นงามกว่าหน้าตาดีกว่า เออ อีเฒ่าอยู่บ้านถิ่มมันไว้นั่นล่ะ เว้าก็บ่ม่วน ขี้ร้ายลงแต่ละมื้อละวัน เฒ่าไปแต่ละมื้อ ก็คือการแบบว่าเราบ่ได้ แบบว่าเมียน่ะบ่ได้มีเวลาแต่งตัว บ่มีเวลาดูแลเจ้าของ หรือว่าปล่อยปละละเลยเจ้าของมากจนเกินไป ผู้หญิง ผู้หญิงนี่ทุกคนอย่า อย่าหยุดสวยเด้อ ไม่สวยจนแบบเวอร์วังอลังการ แต่ให้มันดูดีสำหรับสายตาคนอื่น แล้วก็คนในบ้าน คนข้างๆเรานั่นล่ะ เออ นี่ล่ะคือเหตุผลเป็นหยังผู้หญิงคือต้อง ต้องดูดี เออ บ่ปล่อยปละละเลยให้เจ้าของทรุดโทรมจนเกินไป มันมีผลเสียเดะ มันก็แม่นอยู่ ผัวข้อยเดะยังบ่ไปบางคนว่า อันนี้มันก็ขึ้นกับจิตใจของคนนำ ถ้าคนที่บ่รู้จักพอ เออ นะคะ คนที่บ่รู้จักพอมันก็จะไปอยู่เรื่อยๆ ยิ่งถ้าเราทรุดโทรม ยิ่งถ้าอยู่ดูแย่ บ่ บ่พัฒนาเจ้าของ เขาก็แฮ่งไป มันเป็นสิ่งกระตุ้นน่ะนะ มันคือสิ่งกระตุ้น เออ นี่ล่ะ ผัวก็เลยไปหาผู้หญิงคนใหม่ ไปอยู่กับคนอื่นมันมีความสุขกว่า รสชาติมันมีรสมีชาติกว่า อ่า พัฒนาหยังเจ้าของผู้หญิง พัฒนาในส่วนหน้าตา บุคลิก พัฒนาใน เอ่อ อิหยังเกาะ อ่า การเอาอกเอาใจ อ่า มันมีเดะ มันก็ต้องมีแหละ สำหรับผู้หญิงแม่นบ่ เออ ก็อย่าจืดชืดหลาย พัฒนาแหน่ สาวๆเอ้ย เจ้าก็อย่าปล่อยหลาย <laughs> เออ มันเป็นสิ่งกระตุ้นให้ผู้ชายน่ะนอกใจ แล้วก็ไปอยู่กับคนใหม่ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็จิตใจเขานั่นล่ะ อืม เราก็ต้องพยายามเนาะ คือจั่งกับเมียนั่นเป็นคนที่แบบว่า ปล่อยปละละเลยเจ้าของ เออ บ่ดูแลเจ้าของ เออ ปล่อยให้ทรุดโทรมเฒ่า อ่า ลงแต่ในแต่ละมื้อ เพราะว่าเวลาเราก็ต้องอยู่กับครอบครัว มีหยังให้เฮ็ดหลายแต่ละวันเนาะ นั่นล่ะ ก็เป็นเหตุที่ผัวนั่นไปอยู่กับคนใหม่ เอ่อ ไปมีคนใหม่ ข้อยเชื่อว่าหลายหลายคนครอบครัว ในครอบครัวหลายหลายคนมักจะเป็นแบบนี้ อ่า ลองเบิ่ง ลองหันกลับไปเบิ่งครอบครัวเจ้าของเบิ่งเด้อ ถ้าเกิดว่าไผบ่เป็นแบบนี้ก็มาคอมเมนต์คุยกับข้อยได้พี่น้อง <laughs> คุยกับข้อยได้ว่าเรื่องราวเนี่ยมันถืกกับเจ้าของบ่ ฟังแล้ว โอ้ มันมีจุดประกายความหวังแหน่บ่ มันมีแรงบันดาลใจบ่ ฟังแล้วก็พวกเจ้าก็ลองมาคอมเมนต์กับข้อยเบิ่ง เออ แต่ข้อยว่าน่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีผล อ่า มีผล อ่า แนวโน้มเป็นแบบนี้เบิด อ่า บ่ว่าแต่ฝ่ายหญิงเดะ บ่ว่าแต่ฝ่ายหญิงเดะ ถ้าเกิดว่าปล่อยตัว ฝ่ายชายก็คือกัน ฝ่ายชายถ้าปล่อยตัว อ่า ให้เจ้าของดูแย่ในแต่ละวัน ผู้หญิงเขาก็สามารถที่จะแบบ อยากเปลี่ยนน่ะ อยากไปเห็นอย่างสิ่งที่มันดีขึ้น แบบว่าสิ่งที่มันดีกว่า สิ่งที่มันน่าดู บ่ว่าหญิงหรือชายความรู้สึกมันก็บ่ต่างกันดอก มันบ่ต่างกัน ปัญหาครอบครัวมันเลยเกิดขึ้น อ่า ผัวไปมีคนใหม่ ไปมีเมียใหม่ ไปมีเด็กมีน้อย ไปมีชู้ เจ้าก็เบิ่งติล่ะ ผู้หญิงที่จะมาเป็นชู้กับผู้ชาย หรือว่าผู้ชายจะเป็นชู้กับผู้หญิง เขาแต่งตัวยังไง อ่า เขาแต่งตัวจั่งใด เขามีบุคลิกจั่งใด ผู้หญิงก็ต้องดูดีในระดับหนึ่ง อ่า มี มีสิ่งดึงดูดใจผู้ชาย ผู้ชายเขาถึงได้เปลี่ยนใจได้แบบว่า เออ ได้ไปหาเสพหาเลย อ่า คือแบบว่ามีลีลา มีในการแบบดึงดูดผู้ชายน่ะ นั่นแหละคือข้อดีของผู้หญิง นั่นแหละคือเหตุ สิ่งที่เฮ็ดให้ผู้ชายเนี่ยไปมีชู้ อ่า อยากไปอยู่กับคนอื่น อยู่แล้วมีความสุข เป็นหยังคืออยู่แล้วกับลูกเมียเมียเจ้าของคือบ่มีความสุข อ่า เว้าก็บ่ม่วน เมียข้อยนี่ แม่นบ่ล่ะ เว้าก็บ่ม่วน ขี้ร้าย ผู้ร้าย จักเป็นหยังเฒ่าก็เฒ่า เฒ่าลงแต่ละมื้อ เหตุผลเพิ่น เหตุผลผู้ชาย ร้อยแปด อ่า ทีนี้ผู้หญิงเรา แม่นความเขาบ่ล่ะ หันกลับมาเบิ่งเจ้าของติ มาเบิ่งเจ้าของแหน่ มาพัฒนาเจ้าของแหน่ เป็น เป็นองค์ประกอบอย่างหนึ่งของชีวิตคู่เด้อพี่น้อง เป็นองค์ประกอบอย่างหนึ่งของชีวิตคู่ที่เฮ็ดให้ผู้ชายนั้นนอกใจ หรือว่าไปมีชู้มีแฟน มันก็มีส่วนเนาะ มันก็มีส่วน ถ้าเราปล่อยปละละเลยเจ้าของได้ ถ้าบ่อยากถูกนอกใจ บ่อยาก เอ่อ ให้ผัวไปมีเมียน้อย ไปมีชู้ก็พยายามปรับปรุงเจ้าของ อ่า เฮ็ดให้เจ้าของมันดูดีขึ้น ดูดี มีค่า พอที่จะ อ่า ให้ผู้ชายอยากอยู่นำนั่นน่ะ ให้ผัวอยากอยู่นำนั่นน่ะ เออ มีค่าต่อคนรอบข้างและดูดีสำหรับคนอื่น อ่า บ่มีไผอยากสิเสียสิ่งของที่มันดีๆไปดอกผู้เจ้า นี่ล่ะ ครอบครัวนี้ก็เป็นลักษณะผัวก็เลยถิ่มไปว่าซั่นเถาะ เพราะว่าเลาก็เป็นอย่างที่เว้ามาเบิดทุกข้อ แล้วก็บ่ยอมเปลี่ยนเจ้าของ ทั้งๆที่รู้ว่ามันแย่ ทั้งๆที่รู้ว่ามันบ่ดี แต่ก็บ่ยอมปรับปรุง อ่า ผัวก็เลยต้องไปอยู่กับคนใหม่ ถิ่มไปนั่นนะ ถิ่มไปอยู่กับคนใหม่ แรกๆก็ไปอยู่แบบ เอ่อ ไปๆกลับๆ นานๆไปก็พอเมียจับได้ ครอบครัวแตกแยกก็ไปอยู่แบบถาวร เออ ไปใช้ชีวิต ชีวิตอยู่แบบจริงๆจังๆ อ่า อยู่แบบว่าเป็นครอบเป็นครัวไปเลย เพราะว่าแตกแยกจากกับ อ่า คนเก่าแล้วเดะ ได้เลิกได้ร้างได้ปากันแล้ว มีปากเสียง มีไผมันก็บ่มีไผที่จะรับได้เนาะ ถ้าผัวเป็นแบบนี้ แต่ว่าก็อย่าสิโทษแต่ฝ่ายชายเขาได้ เฮาก็ต้องเบิ่งเจ้าของนำ เบิ่งเจ้าของนำว่าสภาพของเจ้าของน่ะมันเป็นแนวใด เอ่อ การเว้าการจา ทุกอย่าง มัน มันเป็นอย่างที่เขาเว้าบ่ แม่นนะ มันเป็นตาอยู่ มันเขาก็จั่งอยู่เนาะ ก็คือเฮาเนี่ยล่ะ ถ้าผัวดี มันเป็นตาอยู่ เฮาก็จั่งอยากอยู่ ในสายตาคนอื่นน่ะ คนอื่นมองว่า โอ้ย ผัวเจ้าคือดี เจ้าคือมีชู้ เจ้าคือไปหาผู้ชายคนใหม่ เขาบ่ได้รู้นำเฮาไง เออ เขาบ่รู้ว่าคนที่อยู่เนี่ย มันต้องเจออิหยังแหน่ อ่า บ่มีไผไปประกาศต่อคนทั้งโลกหรอกว่า ข้อยนี่ นิสัยใจคอข้อยเป็นจั่งซี้เด้อ อยู่กับลูกกับเมียข้อย การเว้าการจาข้อย อืม บ่มีไผยอมรับในสิ่งที่ข้อแย่ๆของเจ้าของ ทีนี้คนที่รู้ คนที่ยอมรับ คนที่เห็นมากที่สุดคือคนที่เราอยู่นำกัน ก็คือเมีย อ่า ก็คือผัว ถ้ามันอยู่นำกันบ่ได้ มันก็ต้องไป มันก็ต้องหาคนอื่น มันต้องหาที่ระบาย อืม อันนี้เรื่องจริง สำหรับสายตาคนอื่น โอ๊ย มันคือดีแท้ แม่นแล้วเจ้าบ่ได้อยู่นำเขา เมียดีปานนี้ก็ยังมีชู้เนาะ ผัวก็ได้ อ้าว เจ้าบ่รู้เนาะ มันมีบางสิ่งบางอย่างที่เจ้าบ่รู้บ่เห็นนั่นแหละ ผัวดีปานนี้ยังแล่นไปหาผู้ชายคนใหม่ โอ้ย อยากได้ของใหญ่ตั๊วนั้น เพิ่นว่า อ้าว ทุกคนหลายคนหลายมุมมองคิดไปเนาะ ก็แล้วแต่คนคิด อันนี้คลิปนี้ก็คือแบบว่าบ่มีจักแม่นน้ำหรือเนื้อเอาผสมกันเลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าคนใดที่ความคิดดีสมองดีก็จะเห็น อ่า ก็จะรู้ ก็จะได้เห็นแบบว่าข้อ ก็จะได้เห็น ก็จะมีข้อคิดแนวทางดีๆ แล้วก็อิหยังอุทาหรณ์ให้พวกเจ้า กลับได้รับกลับไปปรับปรุงเจ้าของ กลับไปเบิ่งเจ้าของว่า เออ คลิปลาว ลาวเว้านี่ก็แม่นเดะเนาะ บางครั้งบางตอนมันก็มีข้อคิดเดะ เอามาสมกันเด้อพี่น้อง มีทั้งน้ำทั้งเนื้อ อยากให้แบบว่า อยากให้มันเป็นข้อคิดนั่นนะ อ่า ชีวิตคู่เนี่ย อย่าไปโทษฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหลายจนเกินไป อ่า อย่าไปโยนความผิดให้กับฝ่ายที่ว่า เออ ทำตัวบ่ดี อย่าไปโยนความผิดให้กับคนนั้นว่าเป็นจั่งซี้ อ่า บางครั้งน่ะ มันก็เกิดจากตัวเราคือกัน คนอื่นมองดี แต่ว่าลึกๆแล้ว มันมีแต่ข้อเสีย มันก็อยู่นำกันบ่ได้เดะ ชีวิตคู่ อ่า แต่สำหรับคนที่เริ่มก่อน มักจะเป็นคนผิดเสมอ คนที่เริ่มก่อนมักเป็นคนผิดเสมอ คนที่ไปก่อน อ่า เขาเรียกว่า มัน มัน มันจะมี มันจะมี อ่า จั่งใดอะ สายตาคนที่มองอะเนาะ เขาจะมองคนที่เริ่มก่อนน่ะผิดเสมอ เขาสิบ่ถามถึงเหตุผลดอก อันนั้นมันก็เรื่องของชาวบ้าน ถ้าเกิดว่าเราอยู่แบบใดแล้วอยู่มีความสุขอะอยู่ไป อย่าไปซีเรียส อยู่แล้วมีความสุข อยู่แล้วชีวิตเราเจริญขึ้น อืม เลือกสิ่งที่ดีให้เจ้าของ ถ้าอยู่แล้ว อยู่จุดเนี่ยแล้วมันแย่ มันตกต่ำ มันมีแต่สิ่งบ่ดีอะ เราก็ต้องเปลี่ยน เปลี่ยนจุดยืน เปลี่ยนที่อยู่ เป็นเรื่องธรรมดา ชาวบ้านเขาบ่ฮู้นำเราดอกว่าเรื่องราวมันเป็นจั่งใดแหน่ นะทุกคนคลิปนี้ก็ค่อนข้างที่แบบว่าจะมีอิหยังแบบว่า <laughs> ผสมผสานกันได้เลย อยากให้แต่ละคลิปพูก็อยากจะให้มันเป็น อ่า ข้อคิด แล้วก็เป็นอุทาหรณ์เสียส่วนมากเนาะ การฟังเรื่องเล่าแต่ละเรื่องเนี่ย ถ้าเรา อ่า ตั้งใจฟังเนาะ ในแต่ละเรื่องมันมีข้อคิดทั้งนั้นแหละ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจช่องน้อยๆของพูแหน่เด้อจ้าเด้อ ก็ขอบคุณสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามาคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะคะ เกิดว่าชีวิตคู่ของไผเป็นจั่งใดก็มาคอมเมนต์กันได้พี่น้อง อย่าไปคิดมากเนาะ อย่าไปคิดหยังหลาย อืม มีบางหนุ่มๆเพิ่นก็คอมเมนต์ในแนวทางที่แบบว่าลบๆ คอมเมนต์ที่รุนแรง แต่ว่าก็บ่เป็นหยัง พูอ่านทุกคอมเมนต์นะคะ แต่ว่าคอมเมนต์ใดที่มันแบบบ่เหมาะสม พูก็ขอผ่านนะคะ ขอผ่านนะคะ ขอบ่ตอบนะคะ บางครั้งมันก็สิทธิ แล้วก็สิทธิส่วนบุคคล แล้วก็อิหยังก็ความพอดีนะคะ เพราะว่าทุกคนเราต่างคนต่างโตแล้วนะคะ ควรที่จะให้เกียรติผู้อื่น และก็เคารพสิทธิของผู้อื่นด้วย บ่ว่าสิคอมเมนต์หรือว่าเรื่องราวหยังก็ตามเนาะทุกคนเนาะ อ่า ให้เกียรติผู้อื่นนะคะ มันเป็นองค์ประกอบของบุคลิกของนั้นๆของทุกคนนะคะ อ่า คนเขามองเรา อ่า แบบว่าเป็นคนลักษณะใด อ่า รู้ว่าเราเนี่ยเป็นคนแบบ อ่า เป็นคนดีบ่ดีนั่นแหละ นั่นล่ะทุกคน ฝากไว้ให้คิด เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋า ดูว่าคลิปหน้าพูจะมีเรื่องราวหยังมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ปีข้อคิดแล้วก็ขำๆแล้วก็ อ่า ฟังเพื่อผ่อนคลายนะคะ เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้า ใครที่ดูคลิปจบก็ขอให้เฮงๆปังๆ ทำอะไรก็ขอให้มีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ